ครัวแม่แฮ่งอั่นบ่ทันได้เรียบร้อย
ครับผม
<laughs>
แม่ชื่อหยังครับ
แม่ชื่อแปรค่ะ
แต่
จ้ะ
เคยเห็นทำงานเป็นแม่ครัว at home บ่ครับ
เคยค่ะ
โอ้ อยู่โดนปานใด
เป็นลูกน้องเขามันเมื่อย
อืมเฮ็ดเองสิบ่ครับ
จ้ะก็เลยเฮ็ดเองอยู่บ้านเจ้าของ
ครับ แต่ก่อนเฮ็ดอยู่ไสแหน่เฮ็ดแต่ at home นี่บ่
เคยเคยเฮ็ดอยู่เชียงใหม่เคยเปิดร้านอยู่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ อาหารแบบนี้บ่ครับทั่วไปจั่งซี้บ่
ก็ทั่วไปค่ะ
อาหารไทยไทยเนาะครับเนาะ
ค่ะ เน้นไทย
ครับ
ต่างประเทศบ่เป็นดอก <laughs> ต่างประเทศลงทุนหลายโพด
<laughs> มีน้ำพร้อมนะครับผม ครับ แม่นจ้ะแม่กลับมาเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของบ่แม่นลูกน้องเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดเมนูหยังครับนี่
ได้ส่ำใดก็เอา
เฮ็ดเมนูหยังครับนี่
เฮ็ดเมนูต้มยำค่ะ
ต้มยำ
ค่ะต้มยำรวมทะเลค่ะ
โอ้ยบ้านแม่น่าดูมากเลยครับ มีลูกชายพร้อม นี่ครับ น้องแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ
เออ
น้องปีครับ
น้องติ
น้องปีครับ
นี่ครับน้องทักทายที่เจอกันอยู่ ตลอดแล้วเนาะเขาเคยทักไปในเพจพร้อมครับผมแต่มันนานแล้วเนาะ
โดนโดนเติบจนจนจำไม่ได้ แต่ว่ายังจำเรื่องเล่าที่ทักไปหาได้ว่าอยาก collab กัน
เออ เออ
ตอนนั้นเขายังเดินทางมาประมาณ สองพัน คนติดตามครับ ตอนนี้ก็ ก็เพิ่มขึ้น
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังตอนนี้เพจหยัง
ตอนนี้เป็นแอดมินเพจโทษวังครับ เป็นเพจของวังสามหมอแล้วก็หลายๆเพจหลายๆกลุ่มในวังสามหมอกราฟิกแล้วก็คอนเทนต์อยู่
อืม ครับผม สุดยอดโสดบ่ครับนี่
นะครับ
โสดอยู่บ่ครับ
เฮ้ยโสดครับโสด
นี่
ต้องขายของแล้วตอนนี้
โอเคครับผมครับน้องตีครับผม ส่วนมา collab กันครับมาเล่นนำกัน ดีใจดีใจบ่ไกลครับบ้านอิหยังนี่
เอาตำรวจเข้ามา
หนองกุงทับม้าครับ มาชมฝีมืออาหารแม่เพิ่นพร้อม ร้านน่านั่งครับบอกเลย ตอนขึ้นนี่ไฟสวยเลยครับ อืม แต่ทุบปุ๊กแล้วเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งออกไปครับผม แต่ร้านไม่ธรรมดานะเนี่ยครับนี่ โอ้โหหมูกรอบครับผม กุนเชียงก็มี เปิดได้อาทิตย์หนึ่งแม่ว่า แต่บ่ได้ติดถนนใหญ่เนาะแม่เนาะ
บ่ได้ติดค่ะอยู่ในซอย
ตรงนี้เขาเอิ้นตรงใดแม่ที่คนจั่งมาซิมนำ
ตรงนี้เขาเอิ้นว่า
คุ้มหยังนี่เขาเอิ้น
คุ้มคุ้มวังสมบูรณ์
วังสมบูรณ์
ค่ะอยู่ติดศาลาหมู่สิบเอ็ดค่ะ
ครับ
ร้านอยู่ติดศาลาหมู่สิบเอ็ด
นี่สถานอาหารแซ่บเยอะเด้อครับฟังบ้านหนองกุงทับม้านี่
<laughs>
บ้านแบบเจริญนะครับผม อ่ะนี่แม่ใส่หยังมั่ง โอ้โห แค่นี้ก็รู้แล้วนะหอมมากครับผม ครับเป็นกุ้งแบบแพ็คเป็นขีดไว้เลยบ่แม่
แพ็คเป็นเป็นถุงเป็นถุงไว้ค่ะ
ครับผมกุ้งแล้วก็ปลาหมึก
มีทอดเฟรนช์ฟรายเนเก็ต
โอ้
ทอดเฟรนช์ฟรายแล้วก็เนเก็ตทอด
ครับ ครับ
ได้เลยค่ะสำหรับเด็กวัยรุ่น
ครับ
นั่งกินชิวๆจ้ะ
ยำเป็นเด็ดๆเนาะแม่เนาะ อืมร้านแบบนี้ต้องพวกส้มตำมีบ่แม่นี่
ส้มตำท่านในเฮ็ดค่ะ ปีใหม่ก่อนจังสิเฮ็ด
อ๋อครับเฮ็ดคนเดียวเลยบ่ครับ
เฮ็ดคนเดียวค่ะ
อืม
ขายดีจังสิเอาลูกน้อง
ครับ
<laughs>
โอ้ไปอยู่ at home ได้นี่แซ่บเดะแล้วก็คุณแม่เป็นสายแบบชิลๆจักหน่อยครับผมว่า
อัน อยู่ตั้งแต่แอทโฮมตั้งร้านที่แรก
ครับ
ก็ไปเฮ็ดลูกค้าให้เพิ่นก็จนมีชื่อเสียงพุ่นละ
อืม ครับ
วันนี้มันไปดึกมาดึกมันเลิกดึกแม่ก็เลยเซา
ครับ
มันขับ มันขับรถยามคืนมันเสี่ยงโพดแม่แม่ย้านแล้วก็เลยเซา
อืมครับผม เมนูถนัดแม่เลยบ่ครับนี่เก่งอันใดที่สุด
แม่แม่น่ะถนัดหมดแต่ว่าแล้วแต่เราสิไปซื้อของในตลาดได้
ถนัดเบิดเนาะ อืม
มันคืออยู่ในเมืองเด้
ครับ
อยู่ในเมืองเราเราซื้อหาซื้อของได้ง่ายเราก็เฮ็ดได้หลายอย่าง แต่ทีนี้ร้าน
น้ำบักนาวสดบ่ครับ
น้ำบักนาวสดค่ะคั้นไว้
ครับ อืมใส่ลงไปครับเครื่องอืมหอมมากเลยแต่เฮ็ดขายต้มยำนี่รวมจักบาทแม่
ขายร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับทั้งกุ้งทั้งหมึกมีปลาด้วยอืมปลาหนึ่งตัวเลยตัวนี้ครับถ้าไปฮู้แบบอำเภอวังสมอมีอะไรบ้างเขามาชมเลยครับนี่ของแท้วังสามหมอเลยครับทัวร์เดอะวังอีกหลายเพจน้องเขาส่วนมากบ่ได้ออกกล้องเด้นี่น้องเขาอายครับผม
ผมเขินกล้องครับ
เขินกล้อง
เขินอีหลีตอนนี้ก็เขิน
นี่โอ้สุดยอดนี่วิวหม้องนั่งครับผมจัดได้ดีมากเลยบ่ธรรมดาเด้ครับมีร้านแบบเป็นของตัวเองได้นี่แต่ผมยังทันเฮ็ดได้อยู่อากาศดีขนาดอยู่ในหมู่บ้านเปิดเพลงชิลๆได้บ่นี่เขาเจ้าบ่ให้บ่นี่จำไว้ครับมีบักฮะโหลหมู่บ้านอยู่นี่ <laughs> จำง่าย
ตื่นเช้าย้อนบักฮะโลนี่นะครับ
เออกระทงบ่แม่ครับนี่กระทงยักษ์เลยนะนี่ครับนี่อ๋อใหญ่มากครับ
ลอยกระทง
ครับ
งานประเพณีลอยกระทง
มื้ออื่นก็ลอยเนาะครับเนาะ
อืม
มื้อนี้ทำไว้ก่อน
ได้ไปก่อนเฮ็ดละสองมื้อล่ะ
ลอยอยู่ไสครับลุงทำมานี่
น้อง
น้องหยังครับ
น้องกรุงนี่แหละ
น้องกุ้งเลยบ่ครับโอเคครับผม
ตอนเช้ามีทำบุญตักบาตรรับบวงสรวง
ตอนเช้ามีทำบุญปัก
ก่อนรับช่วงบ่าย
ครับนี่แหละก็คือเป็นหน้าร้านน้องเขาเลยครับผมโอ้โหเด็ดเด็ดเด็ดเป็นร้านนั่งชิลครับผมนี่ครับป้ายน้องเขายังว่าบ่ได้เฮ็ดเต็มที่ปานใดครับผม
เอาเงินมาหน่อยผมซื้อเบียร์ให้เรา
อืม น้ำข้นๆเลยครับผม เสียงขวดป้องแรงป้องแรงมาเลยผม นะครับ อืม แซ่บมากครับผม ข้างฝานิดหน่อย อืม ได้เลย
เพิ่มเติมยังบ่ครับอ้าย
โอเคครับเนี่ย แซ่บครับผม ฝีมือเพราะคือไปอยู่ at home แบบตั้งแต่บุกเบิก อื้อหือ แซ่บมากกลมกล่อมลงตัวพอดีเลย บ่ได้ญ้องผมแบบ ครบเครื่องดีมาก รสชาติเป๊ะ มีแบบ ข้าวไข่เจียวหมูสับมานี่จบเลยเดะนี่ อิ่มเลย
อยู่
<laughs> อยู่เลย แต่มีเสียงขวดป๊องแป๊งๆครับผม อืม เอาจิบๆไปซะก่อนครับ อื้อหือ สด กรุบๆ กรอบกรอบเลยครับผม ฝีมือมากเลยเพื่อนแบบ เพราะมันเคยไปเฮ็ดร้านอาหารอยู่ จังหวัดใดเกาะ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ครับผมบ่ธรรมดาอยู่เชียงใหม่เลย นะครับ มาใส่กับข้าวลองเบิ่ง ร้านอิหยังชื่อร้าน มีร้านชื่อยัง
บ่มีชื่อร้านครับอ้าย
บ่มีชื่อร้านเนาะ แม่ชื่อหยังเกาะฮึ
แม่แดงครับแม่แดง
แม่แดง
ครับ
อืม ครับ ลองกับข้าวแบบ อื้อหือ ครับ ลองปลานิลครับผม ใส่แบบเนื้อหวานๆเลยตัวนี้ปลานิลนี่ มีช่อง YouTube บ่ ติ
มีครับแต่บ่ค่อยจะให้ความสำคัญปานใดเพราะว่า
อืม
จะเป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ในเพจแล้วก็ค่อยเอามาลงในนั้นอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าบ่ได้สร้างรายได้แต่มีไว้ซื่อซื่อมีไว้พอหมาดๆโก้โก้
อืม <laughs> เด็ดมากเลย
Twitter ไอ จี มีเบิดครับแต่ว่าแบบ
อืม
เรามาเล่นกับ Facebook ให้ความสำคัญกับ Facebook หลายกว่า
เราได้ เจ้าของเพจเราได้เงินเดือนบ่
บ่มีครับบ่มี
เอ้า เราเฮ็ดด้วยใจรักบ่นี่
มามาประมาณจะเข้าสองจะเข้าปีที่สองแล้วครับแต่บ่มีแต่บ่มีรายได้บ่เคยมีรายได้จากหน่วยงานใด
แล้ว เดี๋ยวไปดูแลเพจให้เขาเจ้านี่ ดูแลเฉยเฉยบ่ บ่ได้หยัง
แม่นครับเราอาเราอาสาโดยที่ว่าอยากให้
อืม
อยากให้ภาพลักษณ์ของวังสามหมอมันออกมาดูดีเท่แล้วก็สวยงามอันนั้นคือสิ่งที่ตั้งใจ
อืม ครับ พ่อ พ่อทำงานอยู่หั้นบ่
อันไหนครับ
พ่อเป็นตำรวจนะ
เป็นก็เป็นตำรวจครับอยู่ในสามหมอนี่ล่ะ
อยู่สามหมอบ่ อืม ครับผม ลูกตำรวจตัวนี้
แต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดก็คือแบบ รักวังสามหมออีหลี ก็เลยอยากให้ภาพลักษณ์มันออกมาดูดี
อื้อหือ แซ่บ <laughs> วางท้องบ่ได้เลย เดี๋ยวเบิ่งนั่งคุยกับน้องครับ ชิมกันไปเรื่อยครับผม ให้น้องเขาบรรยายแบบความสามารถมีหยังแหน่ ฝากติดตามน้องเขานำ สุดเด็ดต้มยำแม่อยู่นี่สุดยอดเลย แซ่บมาก ต้องซดด้วยกันนะ เอาซดบ่
บอกว่าแม่จัดเลยจัดเลย
ไปกันซิมซิมจิบจิบไป
ผมทั้งชีวิตแล้วตอนนี้
โอเค
กินมาทั้งชีวิตแล้วจะอ้วนกับพ่อแม่นี่แหละ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ยี่สิบหกครับอ้าย
ยี่สิบหกยังเด็กๆตัวนี้เรียนจบใหม่ๆตัวนี้
เรียนบ่จบพร้อมเลยเพราะว่าตอนนั้นก็ติดติดจักหน่อย
เอาบ่
ติดเหล้าติดเบียร์
คนเรียนบ่จบหรอกครับมีแต่คนเศรษฐี
เรียนเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ แต่ว่า
เรียนอยู่ไส
เรียนอยู่ราชภัฏอุดรเนี่ยครับ
อืม
เรียนฮอดปีสามกว่าๆโปรเจกต์จบเรียบร้อย
คือไปเฮ็ดคือ โอ้โหเก่งเด้เฮ็ดกราฟิกเฮ็ดพวกปกหน้าปกอิหยังนี่เก่งเว้ยน้องเขาว่า
จั่งใดก็จ้างได้นะครับ งานฟรีก็โคตรหลายเลยตอนนี้ แต่งานจ้างบ่ค่อยมีเลย
ผมเฮ็ดเองทำเองตลอดเลยมาต้องแก้วมิตรภาพก่อน
โอ้โหมีแต่มีแต่อาสาขออนุญาตครับ
สุดยอดเคยทักผมไปแต่สมัยผมสองพันคนติดตามครับผมแต่สมัยนั้นจำน้องบ่ได้ทักไปในเพจบ่
ส่วนตัวเดะ
โอ้ Facebook เลยบ่
เพจกับส่วนตัวไปทั้งสองเลย คือไปทั้งคู่เลยว่า อยากแบบ อยาก collab
โดนจักจักปีแล้วประมาณ
ตั้งแต่สมัยแบบมีเพจทัวร์ระวังประมาณสามเดือน
สามเดือน
นะครับบ่เกินนี้
กำลังสร้างรายได้จากเพจคือกันครับตอนนั้นแสดงว่าบ่นานครับแต่ส่วนมากผมสิบ่ค่อยรับข้อความทางเพจก็เลยบ่ค่อยเห็นแต่ทักไปทางส่วนตัวนี่เห็นมากแล้วก็
อืม
แรกแรกบ่ทันได้เบิ่งเป็นมันสิมีหม้องคัดกรองไว้เออ
แม่นแม่นแม่นมันจะ
ผมไปท่าเบิ่งแต่มันโผล่ขึ้นมาในหน้าในหน้า
คำขอนั่นนี่
Facebook ผมเลยบางเที่ยห้าเดือนหกเดือนผมยังเอ้ามากองไว้อยู่นี่จั่งตอบคืนเออ
โอ้ เวลามันผ่านมาประมาณ ปีหนึ่งได้นะครับที่เราจะค่อยมาได้มา
นั่นแหละ อันนี้เป็นความจริงครับบ่แม่นว่าเห็นแล้วก็บ่ตอบบ่หยังมันไปซ่อนไว้แล้วก็เจ้าของบ่มีความสามารถเก่งขนาดนั้นบ่มีเวลาเบิ่ง
แต่ก็มื้อที่เรา เราได้แบบ ก็เป็นบุญบั้นเลิงถ่อนเนาะมื้อนั้น
แม่นเจอน้องเขามาทักประมาณอาทิตย์เมื่อกี้นี่มั้งเนาะ
ครับ อารมณ์แบบเมาเมาจักหน่อยเนี่ย
เออ
อ้ายต้องนั่นแล้วล่ะ คนอื่นขอถ่ายรูปอะ แต่ผมแบบอ้าย
ดักตีกูซะเนาะนี่ว่า <laughs> สุดท้ายหมู่เลยน้องเขามาสุดท้ายเลยผมอยากคุยนำออกมามาครับผม
หลายหลายอย่างที่
แซ่บมาก
ที่เราเฮ็ด เราเฮ็ดเพื่อ เพื่อสามหมอภาพลักษณ์ ตอนนี้ผมมีประวัติของทุกหมู่บ้าน
งานอยู่
ที่กำลังจะเป็นคอนเทนต์ต่อไปนะครับ
เบิ่งเข้าไปเบิ่งในครับ
คอนเทนต์ต่อไปจะเป็นคอนเทนต์บักใหญ่เลย เพราะว่าเราจะรวม มันมีทุกประวัติทุกหมู่บ้านนะครับ ที่ ที่มาของชื่อ
อืม
ที่มาของชื่อแต่ละหมู่บ้าน หนองกุงทับม้า หนองลำพุก หรือว่าสมนรินทร์ หรือว่านู่นนี่นั่นน่ะ มันจะมีเป็นประวัติของ มันเป็นเล่มของมัน แล้วผมจะค่อยเผยแพร่
แบบนี้ดึกแบบต้องเรียนการเมืองนะ
บ่ได้
<laughs> โรงพยาบาลอบตไปมั้งครับอ๋อโอเค
เบื้องหลังอย่างเดียวเลยครับออกหน้าบ่ได้อีหลี
อืม เราจะมาพูดเรื่องการเมืองกันนะครับผม
อย่าพูดเรื่องการเมืองเลยผมหัวรุนแรงอีหลี
<laughs> เดี๋ยวหัวร้อนก็เล่นเกม
<laughs> ก็
อ่ะมีมีหยังจะฝากนะฝาก
ก็เดี๋ยว ฝากติดตามเพจทัวร์ระวังครับ
อ่า
ต่อไปนี้ผมจะไปร่วมงานกับเพจมหัศจรรย์สกลนครนะครับ ต่อไปคอนเทนต์ของเขาก็จะ
เกี่ยวเกี่ยวกับหยังเกี่ยวคือกันอยู่บ่
ก็จะคือกันเลยคอนเทนต์ประมาณเดียวกัน แต่ว่าเอ่อ
อืม
ระดับมันจะเป็นระดับ ประเทศละ ระดับจังหวัดนะครับ
อืม
ตอนนี้เราเฮ็ดระดับอำเภออยู่ ทัวร์ระวังก็คือระดับอำเภอ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้รับ โอกาสจาก พี่ๆใน
เราอัปเกรดเพจเราได้บ่ให้เป็นระดับนั้นระดับนี้ได้บ่ เราตั้งเราตั้งเอาเฉย
จริงๆ แม่นครับ จริงๆเราอยู่พื้นที่ใดเนี่ย
อืม
เราจะ เราจะเล่นกับพื้นที่นั้นให้มัน
อ่า
ให้มันทรงคุณค่ามากกว่า จริงๆ ผม ผมอยากเริ่มต้น ผมเป็นจุดเริ่มต้นอิหยังหลายหลายอย่าง แล้วก็ อยากให้มีคนมาสานต่อ ผมพร้อมที่อยากให้มีคนมา มาเป็นแอดมินของทัวร์ระวัง ผมว่า ผมคิดว่ามัน มัน มันบ่แม่นทรัพย์สินของผมคนเดียว แต่มันคือทรัพย์สินของคนวังสามหมอทุกคน ที่ ที่มีความสามารถที่จะ
รักรักในบ้านเกิดเราต้องแบบหนองกุทับมาหนองกุทับมามันขึ้นนำสามหมอบ่
ประมาณนั้นครับ หนองกุงทับม้า แม่นสามหมอ
อำเภอสามหมอบ่
ครับ อำเภอสามหมอ ไผมีความสามารถที่จะมาดูแลเพจ มาสร้างคอนเทนต์ แล้วก็สร้างความ เอ่อ ผูกพันให้คนที่ อยู่ อยู่ สมมุติว่าเฮ็ดงานอยู่เกาหลี อยู่นี่นี่นั่นน่ะ ได้เบิ่งเพจเราน่ะ จะคิดฮอดบ้าน จะเห็น จะเห็นบรรยากาศของบ้านแล้วก็คิดฮอดว่า
อืม
เฮ้ย มันยัง มัน มันเปลี่ยนไปประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือสิ่งที่เรา เราเฮ็ดอยู่ ประมาณนี้ครับ
เราเราเอาชื่อของอั่น อำเภอหยังมาตั้งนี่บ่ผิดหยังบ่บ่เป็นหยัง
ทัวร์เดอะ อืม อำเภอบ่ครับ คันจะเว้าฮอดที่ไปที่มาของทัวร์เดอวังมันก็คือ
เออ
คันเคยได้ยินคำว่า งานปั่นจักรยานนะครับ
เออ
Tour de France งานปั่นจักรยานชมเมืองฝรั่งเศส อิหยังประมาณเนี้ย แต่ แต่ประมาณสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมี มันเคยมีปั่นจักรยานทัวร์เดอวังมาก่อน ทีนี้ผมเลยขออนุญาต ผู้จัดงานเนี่ย
อืม
ใช้ชื่อนี้ เพื่อที่จะบ่ให้ชื่อนี้มันหายไป ก็เลยดึงชื่อนี้มาใช้แล้วก็สร้างคอนเทนต์ต่อ แล้วมันจะมีงานปั่นจักรยาน เอ่อ กาบภูเรียนชัยที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็หลายหลายเคสที่ก็ กำลังจะมา
ใส่วัดพร้อมตัวสุดยอดครับผม
กิจกรรม
ไปเบิ่งน้องเขาไปถ่ายวัดนั่นวัดนี้นะครับผมไปเบิ่งในทั่วแต่ว่าวัดเขตนี่ถ่ายหมดแล้วมั้ง
ถ่ายแต่วัด แต่ว่า
โอ้โห
ร้านเหล้าบ่ค่อยมีดอก <laughs>
<laughs> เดี๋ยวมาสายเดียวกันกับ Luk Esan จะได้เจอกันเรื่อยๆครับผม แสดงว่ามีจิตใจตรงกันแล้ว เดี๋ยวย่องอาหารแม่ก่อนบ่อยากหยุดเลยเด้อครับนี่สุดยอดอีหลีครับผมยอมรับเลย
นี่ว่าญี่ปุ่นเด้เนี่ยญี่ปุ่นเด้เนี่ย
แซ่บมากครับผมบอกเลย สุดยอดบ่มีคาวเลย วัตถุดิบดีแล้วก็ฝีมือฝีมืออีหลีสมว่าเพิ่นไปเฮ็ดอาหารมาหลายหม้อง เห็นลูกค้าเพิ่นออกไปอยู่ถ่ายบ่ทันผู้สาวสองคนเพิ่นเขาเจ้าก็ญ้องอยู่เฮ็ดมาแต่ไสจ้าเคยทำมาแต่ไส เขาเจ้าสิงงในฝีมือกันร้านแบบคลาสสิกจั่งซี้มาตั้งอยู่จั่งซี้ได้ไงร้านเหล้าประมาณอาหารกับข้าวเลยล่ะนี่
ร้านแบบ
อาหารกับแกล้มบ่ผิดครับผม ชิลๆเรื่อยๆฟังเพลงเอาโชว์เพลงเรา มาครับผม ทัวร์เดอะวังลงมือเองครับผม
น่ะผมบ่ได้พร้อมเลยอะตอนเนี้ย
เฮ็ดหยังครับเมนูนี้
ตอนนี้เป็นฝ้ายครับ
เป็นไฟรายนะครับเนาะ
เมนู ยุโรปครับอ้าย
เมนูยุโรปครับผม อาหารแบบ กับไก่ทอดครับผมประมาณนั้น สเต็กไปซั้นครับผม
ไปทางนั่นแหละครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราชิมกันเลยครับ
สุดยอดเลย
คันแบบเฮ้ย สิสิโดนบ่น้อสิรอดบ่น้อติ <laughs> คันสิทอดเป็นไฟจั่งซี้
มันละกรอบ เอาแต่สุก
ลงกระทะโดนแล้วนะคือบ่สุกให้กูวะ
<laughs> ก่อนคุณแม่คุณแม่นี่ของแท้อีหลี
แม่
แม่ เพื่อนทำแม่เลย
ซอยแน่
แล้วก็แซ่บรสชาติโอเคว่าโรยเกลืออยู่ว่ะทอดแล้วนี่
เออว่ะผมลืมว่ะ
ลืมใส่ไหม แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าล่ะ
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ
มันก็มีอยู่อย่างเดียวแล้วก็แกมสูมันก็แซ่บตัว
เรื่อยๆเรื่อยๆโอเคครับผม